และนี่คือ Minecraft ร้อยนาทีใน สี่ นาที จะเป็นยังไงไปดู เริ่มมาด้วยการเก็บอ้อยตัดต้นไม้แล้วก็ เดินทางไปเจอหมู่บ้าน หมู่บ้าน หลังจากเจอหมู่บ้านแล้วก็หาอาหารกินสักหน่อย พร้อมกับเจอเตียงน้องหมีสุดน่ารัก ผมก็เจอเข้ากับกรง spawner skeleton ผมเลยผลัก iron golem ลงไปเพื่อจัดการกับ skeleton ที่อยู่ข้างใน หลังจากที่ตัวเองร่วงแผลลงมาบนพื้นก็พบว่าข้างในนั้นไม่มีของไม่มีอะไรเลย แย่จัง ตกดึกผมเก็บเหล็กจาก iron golem แล้วรุ่งเช้าผมก็มาขุดเหล็กอีกในตอนเช้า หลังจากกลับมาผมก็แวะมาทำเหมืองเล็กๆใต้บ้าน หมายถึงใต้หมู่บ้าน ที่นี่จะเป็นที่ที่เราจะหาเพชรหาเหล็กแล้วก็หาทุกอย่างในทีเดียวเลยนะ เพราะว่าผมไม่อยากไปไหนแล้ว เจอแต่ถ้ำปลอมให้ตายเถอะ หลังจากที่ pickaxe ผมพังไปอันแล้วอันเล่าสุดท้ายผมก็เจอถ้ำสักที ซึ่งถ้ำอันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็เจอเข้ากับ lapis แล้วก็ skeleton ถือธนู enchant ด้วยนะ หลังจากจัดการตัวแรกได้แล้ว ต่อไปคือตาของตัวที่สอง โดยผมล่อให้ creeper มาระเบิดเพื่อที่จะให้มันจัดการกันไปทั้งคู่เลย และโชคดีที่ผมเจอเพชรด้วย ได้มาตั้งสามเม็ดอิ่มๆเลยนะ หลังจากนั้นผมก็แวะมาหาเพชรเพิ่ม ซึ่งผมเจอเพชร โดยความสงสัยของผมนั้น ผมอยากรู้ว่ามีเพชรทั้งหมดกี่ก้อน ผมก็เลยขุดแซะรอบข้างออกให้หมดเลย ผลสรุปก็มีแปดก้อน ซึ่งผมดีใจมากๆ และในเช้าวันถัดมาผมก็แตะกับพื้นหญ้าสักทีหลังจากที่อยู่กับพื้นหินอย่างยาวนาน ของผมเต็มตัวหมดเลย ผมก็เลยแวะมาเก็บของสักหน่อย แล้วก็ออกไปปลูกอ้อย ปลูกอ้อย พอดีเห็นบอยแบนด์ iron golem สองคนนี้ยืนหล่ออยู่นานแล้ว ผมก็เลยอดใจไม่ไหวอ่ะ ขอซื้อบัตรจับมือหน่อยแล้วกัน หลังจากได้เหล็กมาผมก็มา craft เสื้อเหล็กและกางเกงทอง นี่แหละแฟชั่นใหม่ของยุค พอแตะหญ้าเสร็จแล้วเราก็มาแตะหินกันต่อดีกว่า
A few moments later.
หลังจากที่ผมบ้าขุดหินไปประมาณ สามสิบ นาทีได้มั้ง ผมไม่แน่ใจ แต่มันนานนานใช้ได้เลยแหละ ผมไม่ไหวกับการรออีกต่อไปแล้ว ผมก็เลยแวะมาหาลาวาเพื่อที่จะทำ obsidian แล้วก็ทำโต๊ะ enchant สักทีนะ ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ผมต้องใช้ Fortune สามในการขุดเพชรแปดก้อนนั่นแล้ว มันถึงเวลาแล้วแหละ แต่ก็ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ Minecraft มักจะ ไม่อ่อนโยนกับผู้เล่นธรรมดาอย่างเราเสมอ สุดท้ายผมก็พลาดกับอะไรที่ ไม่น่าพลาดจนได้
To run away is easy. It's the leaving that's hard. Running away is easy.
ก็เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปสั้นๆที่เพิ่งลงไปนะครับ ในวันนี้ในวันที่ลงคลิปนะครับเป็นวันเกิดผมนะฮะ ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ทำให้ผมมาแตะในจุดๆนี้ก็คือ สามร้อยสี่สิบห้า ซับนะครับ ถึงแม้จะมาจากช็อต ซะส่วนใหญ่ แล้วก็มาจากช่องพี่ผิงบ้าง แล้วก็หลงมาจากไหนไม่รู้บ้าง แล้วก็มาเจอช่องผมก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่ยังคอยรับชมรับดูกันอยู่นะครับ ก็ พูดไม่ถูกเลยฮะ ก็ผมจะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ ผม ก่อนหน้านี้ผมเจอเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ ทั้งเรื่องสุขภาพ จิตสุขภาพใจอะไรต่างๆนานา ตอนนี้ผมก็ดีขึ้นมาบ้างแล้ว ผมจะพยายาม ลงคลิปให้ถี่ขึ้น พยายามทำคลิปยาว แล้วก็ พยายามทำทุกอย่างให้มันออกมาดีขึ้น ผมหวังว่าในอนาคตผมจะแตะสัก หนึ่งหมื่น ซับ หนึ่งพัน ซับ แค่นั้นผมก็แฮปปี้แล้วครับ หวังว่าปีหน้าคงจะได้สัมผัสเลขพัน เลขกลมๆกับเขาบ้างนะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ